คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะวันนี้พาเพื่อนมาเที่ยวชม วัดสวยๆที่อำเภอบึงบูร จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้วันจันทร์ที่ 17 กรกฎาคมจ้า ช่วงนี้เวลาก็ประมาณ 10 โมงกว่า เพื่อน ที่นี่คือปราสาทสายรุ้งพระธาตุศรีบึงบูรอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศภายในปราสาทสายรุ้ง วัดศรีบึงบูรเดี๋ยวจะเดิน เนาะเพื่อนๆจะพาเพื่อนๆเดินอธิษฐานจิต เวียนทักษิณาเนี่ยถอดรองเท้าก่อนนะ ก่อนอื่นก็ต้องไปสักการะ พระธาตุ พระบรมสารีริกธาตุด้านในก่อนเนาะ อธิษฐานจิตแล้วเราค่อยมาเดิน จงกรม ทักษิณาเวียน รอบปราสาทกันจ้า แล้วก็ทำบุญ เนาะค่าน้ำค่าไฟจ้า วันนี้วันพระด้วย เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมผู้ติดตามไปเวียนทักษิณาด้วยกันจ้า เบอร์ ไปเวียนทักษิณาด้วยกัน ฝั่งนี้ก็ อ๋อพญานาค องค์เขียวสวยงามมากเลยนะคะมีพญานาคอยู่ที่เฝ้าประตูเนาะที่บันไดนาค ทุกทิศทุกทางเลยจ้ะทั้งสี่ทิศเลยอ่ะ อันนี้องค์สีเขียวอันนี้ก็องค์สีน้ำเงิน ฝั่งด้านอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นองค์สี เทาเนาะเพื่อนๆ สีเทาทอง สีเทาทอง ไม่ต้องแปลกใจนะจะได้ยินเสียงเพลงฝั่งนู้นเข้ามานี่ก็คือจะมีแพรจ้ะ แล้วก็มีลมพัดทิศมาทางนี้พอดีเนาะเสียงลมก็เลยเข้ามาไอเสียงเพลงก็เลยมาจ้ะ นะ นี่ ปราสาทสายรุ้ง วัดศรีบึงบูรพ์อำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องไทยบ้านบันเทิงโชว์สำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีจ้า